ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
เปิดโลกการศึกษา สนับสนุนโดย
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหารและการท่องเที่ยว
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทุกหน่วยงานและทุกองค์กรต้องมีการปรับตัวในการขับเคลื่อนพันธกิจของหน่วยงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีพันธกิจด้านการจัดการเรียนการสอน และการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ มีงานทำ มีการปรับตัวในเรื่องของการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และยังคงดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านวิชาการและวิชาชีพ แต่ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ ทั้งในด้านของการจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรม อาจารย์ดร.เมธาวิน สารยาน ผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี กล่าวว่า การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยในด้านการพัฒนาผู้เรียน ได้มีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และยังได้ให้ความสำคัญกับบัณฑิตที่จบการศึกษาออกไปแล้ว ด้วยการจัดโครงการพัฒนาทักษะให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับการทำงานในปัจจุบัน
กรรมจริงๆวันนั้น
แม้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 19 มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีก็ยังได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนอยู่อย่างต่อเนื่อง
ช่วงเย็น ผมกลับเข้าบ้าน เห็นผู้ชายสองคน เดินเข้ามาหาผม เขาจับหัวหน้าบ้านกับพื้น เอาเท้าเหยียบที่หลังผม
แต่ว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบไปในลักษณะของการจัดการ
ใส่กุญแจมือ พาผมไปที่โรงพักตั้งข้อหาว่า
กิจกรรมที่อยู่ในลักษณะออนไลน์นะครับ
มียาเสพติดไว้ในครอบครอง ผม
ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีก็ได้ปรับมาในลักษณะของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์
คำพูดแรกที่แกพูดกับผม แกถามว่า ลูกหิวข้าวไหม ไม่ต้องกลัว แม่ซื้อข้าวมันไก่กับน้ำเป๊ปซี่ที่ลูกชอบมาฝาก
และในส่วนของภาคกิจกรรมเองมหาวิทยาลัยก็ได้ปรับมาในลักษณะของออนไลน์เช่นกัน
แม่จะหาทางช่วยลูก แม่ไม่ทิ้งลูก
ดังนั้นอยากจะให้ทุกท่านมั่นใจว่าในส่วนของการพัฒนาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยให้เป็นคนดีและมีงานทำนั้น
อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่างนี้บอกอะไรได้บ้าง บอกก็คือน้องเห็นว่าใช้
มหาวิทยาลัย ก็ยังคงมีมาตรฐานและมีคุณภาพในการที่จะดำเนินการต่อไปทั้งในสถานการณ์ปกติและสถานการณ์ที่
แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยน้องชัยเวชสินโชติตีจากไปแล้วครับจนถึงกระทั่ง
เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับการดำเนินการของมหาวิทยาลัยในการพัฒนาผู้เรียนที่
อย่างที่พี่บอกครอบครัวสำคัญครับ เพราะความรักของแม่ทำให้ชัยเวชสินโชตินั้น
มุ่งในการพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพและ
เลิกได้และทุกวันนี้
ทักษะทางด้านชีวิตนั้น
นะครับเป็นศิลปินของแกรมมี่ไปแล้ว
เรามีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ
ก็ยินดีกับน้องชัยเวช
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อย่าบอกน้องเพราะสำหรับพวกเราก็คงแก่แล้ว
การป้องกันปราบปรามยาเสพติด
นะครับ
การพัฒนาอาชีพการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่
นี่ตัวอย่างหนึ่ง นะครับยาเสพติ
จริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายถึงขนาด
นอกจากนั้นแล้วเรายังมองไปถึงในเรื่องของการพัฒนา
เป็นอาชญากรทุกคน
บัณฑิตที่จบไปแล้วนะครับเราก็
นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า
นำมา upskill reskill ด้วยการจัดหลักสูตรออนไลน์
คนเรามีจิตสำนึกแค่ไหนอย่างที่บอกนะครับ สมองมีสองส่วน
นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้
นะครับ cerebral cortex กับ limbic system เนี่ยถ้ามันทำงานประสานกัน
ทักษะต่างๆได้ปรับเปลี่ยนไปมากยิ่งขึ้น ดังนั้นแล้วบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี
ไม่ได้ถูกทำลาย นะครับ ความอยากมันไม่อยู่เหนือเหตุผลแน่นอน
จำเป็นที่จะต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องรักษาสมองที่ส่วนคิดได้เนี่ย่
มีการพัฒนาเรื่องของ ทักษะตางๆที่ให้สอดคล้องกับการทำงานในสถานการณ์ปัจจุบัน
นะครับน้องจะมีเหมือนชัยเวชเนี่ย ถึงขั้นติดแล้วแต่สมองยังไม่ถูกทำลาย
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จึงได้มีการจัดโครงการพัฒนาทักษะหรือ
ยังไม่เหมือนน้องคนแรกที่อายุ 14 ปีนั้นสมองถูกทำลายเพราะเขาเสพยาเสพติดประเภท
Upskill Reskill บัณฑิตของมหาวิทยาลัยที่จบไปแล้วด้วยเช่นกันในรูปแบบของการให้บริการทางด้านวิชาการในรูปแบบออนไลน์ด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีที่จะมุ่งในการพัฒนา
หลายประเภทนะครับยาบ้าด้วยแล้วก็สารระเหยด้วย นะครับสมองถูกทำลายรุนแรง จนไม่มีรู้ สมองไม่รู้จักถึงกับขั้น จิตเวช นะครับ ระดับการรักษาของการรักษายาเสพติดเขาจะแบ่งเป็น 4 สถานะ
ผู้เรียนและบัณฑิตของมหาวิทยาลัยให้เป็นคนดีและมีงานทำนั้น
นะครับ สถานะเดี๋ยวน้องจะได้เรียนรู้ต่อไปแต่อธิบายเบื้องต้นนั่นก็คือผู้ใช้
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีก็จะดำเนินกิจกรรมต่างๆ ไปอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยจบไปเป็นคนดีมีงานทำและเป็นที่ยอมรับของสังคม
ขั้นเป็นจิตเวชก็คือมีอาการทางสมอง ก็ยังสามารถรักษาได้อยู่ นะครับ
ให้สมกับการเป็นคนของพระราชาข้าของแผ่นดิน
ชัยเวชเกษมโชติมีผลกระทบกับตัวเอง นะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งเน้นในการพัฒนาผู้เรียนและบัณฑิตของมหาวิทยาลัย ให้เป็นคนดี มีงานทำ และยังคงเดินหน้าในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้นักศึกษาจบออกไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ พร้อมทำงานพัฒนาสังคม
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์.